นี่ก็จะมาสอนเรื่องทำvoice command ใน Helldiver นะครับ เราต้องใช้โปรแกรม 2 ตัวครับ ตัวแรกคือ voice attack ใน Steam จะมีตัว demo ที่เป็นตัวฟรีครับ กับตัวที่ต้องซื้อ ตัว demo นี่มันใช้ได้แค่ 20 คำสั่ง ก็มันไม่พอสำหรับ Helldiver นะ ก็ต้องซื้อผมไม่แน่ใจนะว่าที่ไทยเท่าไหร่ แต่ว่าผมอยู่อเมริกาก็มา 12 ดอลเห็นเพื่อนบอกที่ไทยประมาณ 250 บาท อย่างที่สองนะครับก็คือตัวนี้ นี่ลดราคาอยู่ครับ เหลือ 15 ดอลปกติจะ 24 ดอลแล้วก็ซื้อมา พอซื้อมาปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าเมลเราเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอเราได้อีเมลมานะครับ เราก็จะได้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือลิงก์นี้ ตัวอันที่ 3 แล้วก็ CD key ก็คือตัว key ของ Product ก็คือข้างล่างนี่ฮะ ไอ้ run voice attack ก่อนครับ ก็คือ run ตัวที่เราซื้อมาใน Steam ก่อน มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ตัวถ้าเกิดเราโหลดมา Steam ก็จะขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ให้เราเช็ค 2 อย่างก่อนก็คือไปที่ general แล้วดูว่า enable plugin support เนี่ยติ๊กถูกไหม ก็คือต้องติ๊กถูกนะครับ มันจะได้ support ใน plugin ที่เราซื้อมาได้ อย่างที่ 2 คือเข้าไปที่ audio นะครับ แล้วก็ไปให้ตรงนี้มันขึ้นว่า integrate component ก็คือ 2 อย่างนี้ อ่ะเสร็จแล้วก็ปิด voice attack ไปก่อน แล้วก็เปิด voice pack ที่เราซื้อมา 15 ดอลก็คือ install เลยก็คือกดลิงก์ที่ 3 ปุ๊บ แล้วก็ไปเรื่อยๆ install นู่นนี่นั่น แล้วก็ใส่ CD key ไป เสร็จแล้วปุ๊บ ให้มัน install เรียบร้อยปุ๊บ เราค่อยเปิด voice attack ใหม่ มันก็จะขึ้นแบบนี้ว่า โอเค เจอโปรไฟล์นี่นะ แล้วก็กด yes ไป อ่ะแล้วมันก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้ ให้เราเลือก แล้วกดเลือกปุ๊บ มันก็จะโหลดโปรไฟล์ก่อน แต่ว่าพอกดครั้งแรกเนี่ย ให้มันโหลดเสร็จก่อนปุ๊บแล้วเราให้ปิด voice attack ไปก่อน แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็เสร็จแล้วฮะ มันก็จะขึ้นว่าเนี่ย waiting for game to load ก็คือมันรอ detect เกมแล้ว มันพร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็ในเกมผมแนะนำว่าถ้าอยากพูดไปด้วยแล้วให้มันกดไปด้วยตอนที่เราเดินนะครับ ควรจะปรับไอ้ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยให้เป็นลูกศร ส่วนไอ้ตรงนี้ไอ้ตัว control เนี่ยอยากปรับเป็นอะไรก็ได้ครับ ผมใช้โฮนะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้แท็บมันจะได้ไหมนะต้องลองดูครับ แล้วก็สมมุติว่าเราทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเนี่ย เกมมันก็จะขึ้นว่าvoice attack ก็จะขึ้นว่ามัน trigger file update ก็คือ มีเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เราก็ควรจะเปิด voice attack ใหม่ครับ เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยน key bind ในเกมไป ในการ setting ของตัวแพ็กเกจตัวเนี้ยครับ ก็เราสามารถเรียก setting ขึ้นมาได้โดยการพูดว่า protocol override customize my settings หรือว่าจะกด control alternate ฝั่งซ้าย กด control alternate shift enter พร้อมกัน สมมติว่าผมจะพูดนะครับ protocol override customize my settings อ่ะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมา เราปรับได้หลายอย่างอยู่ครับ ขั้นแรกก็อาจไปดูที่ keyboard control ก็ได้ครับ อันนี้คือปรับความเร็วในการกด อันบนคือความนานในการกดแต่ละปุ่มเหมือนกดยกนะฮะ อันที่สองก็คือระยะระหว่างการกดแต่ละครั้ง การกดแต่ละปุ่ม ผมก็ตั้งไว้อย่างนี้เพราะว่าไม่อยากให้มันเร็วเกินนะ เดี๋ยวมัน จะดูโกงเกินไป เสร็จสมมติตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ ก็กด apply อันต่อไปที่ผมแนะนำให้ปรับคือ comms ครับ อันนี้ แล้วก็ติ๊กออกให้หมดเลย ไอ้พวกเนี่ยมันคือ สมมุติว่าเราเรียก Hellbomb อะไรเงี้ยครับ เราเรียก380เนี่ย มันจะพิมพ์ ในเกมให้เราด้วยว่าเหมือนบอกเพื่อนให้ระวังอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วอัดแชทมันอาจจะเยอะไปอะไรอย่างงี้ ผมก็เลยติ๊กออกให้หมด ติ๊กออกให้หมดปุ๊บ แล้วผมก็กด apply อันที่ 3 นะครับ คือตัวนี้ครับ voice trigger editor วันนี้เราสามารถมาดูได้ว่า กดเข้าไปที่ Helldiver นะครับ แล้วก็กดไปที่ Stratagem ขยายหน้าจอเนี่ย มาดูได้ว่ามันตั้งอะไรไปบ้างครับ ก็คือเสียงมันตั้งอะไรบ้าง สมมุติว่าผมจะดูOrbital laser อ่ะกดเข้าไป อันนี้คือเสียงทั้งหมดครับคำสั่งเสียงทั้งหมด คือถ้าเกิดเราพูดตามนี้ปุ๊บ มันก็จะเอา orbital laser มาให้เรา สมมติผมจะมาดูไอ anti personal minefield ครับ ไอตัว minefield ระเบิด ผมก็มาดูโอเคมันมีอะไรบ้าง บางทีอาจจะยาวไป มันอาจจะยาวไปสำหรับผม ผมสามารถ add คำพูดเข้าไปได้ ก็คือกดไปตัวนี้ แล้วก็กด semicolon ก่อนนะครับ ก็คือไอจุดข้างบนแล้วก็คอมมาข้างล่างเนี่ย semicolon ปึ๊บ เอาเป็นวรรคซะหน่อย ผมก็อาจจะพิมพ์เฟไปว่า โอเค ผมคิดว่าผมพูดว่า call in minefield อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราควรกด validate ก่อนนะครับ ก็คือให้มันเช็คก่อนว่ามันมีคำนี้ใน list นี้หรือยัง กดไปปุ๊บ อ่ะ คราวนี้ เป็นไงบ้าง อ่ะ มีแล้วครับ call in minefield อันนี้ผมอยู่ในเกมแล้ว ผมจะลอง call in minefield
Executing now.
อ่ะเห็นไหมฮะ มันก็จะ execute ให้ผมแล้ว นะมันก็เพิ่ม3อันให้ผมแล้ว มันครับแล้วก็เสร็จแล้วก็กด apply ด้วย แล้วกด done นี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีของใหม่อะไรมาอย่างนี้ครับ ก็เรามากด check for update ดูได้ เขาก็อัปเดตไวอยู่เหมือนกัน ก็กด save change ฮะ แล้วก็รอ save new change รอมันก่อน done โอเค เรียบร้อย อันนี้เราก็มาดูในการ setting ตรงนี้ได้ครับ setting ของตัว voice attack ของมันเอง ก็เปลี่ยนเป็น dark mode ได้ สบายตา อันนี้ก็ หูฟังที่จะออกมา นี่ก็ไมค์ที่จะใช้ที่จะ detect อันนี้ก็ hotkey นะครับ ก็คือ สมมุติว่าเราไม่อยากให้มัน detect ตลอดเวลาเนี่ย เราอยากให้แบบกดปุ่มแล้วค่อยให้มันฟังคำสั่งเราเนี่ย แล้วก็เราสามารถมาตั้งตรงนี้ได้ ผมตั้งเป็น เมาส์ไว้ฮะ ก็คือ เมาส์ผมเนี่ยมีปุ่มตรงนี้อยู่ นี่ฮะ ผมอยากตั้งปุ่มนี้ forward ผมก็อยากจะให้มันแบบกดค้างแล้วพูดแล้วค่อยปล่อย ผมก็มาตั้งได้ก็ไปดูไปหา forward โอเค มันมี option อะไรให้บ้างก็คือ toggle toggle คือกดครั้งหนึ่ง แล้วพูด แล้วพอเราอยากจะปิดมันไม่ให้มันรับคำสั่งเราอีกแล้วเราค่อยกดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ toggle แล้วก็ forward down listen ก็คืออย่างที่ผมใช้ก็คือกดค้าง กดค้างแล้วก็พูด แล้วก็พอมันไม่อยากแบบเราจะ ไม่ให้มันฟังเราแล้วแล้วก็ปล่อย แล้วก็อันที่ 3 คือ forward down stop listening คือกดครั้งหนึ่ง มันก็จะฟังเรา ไม่ต้องกดค้างนะครับ กดครั้งหนึ่งก็จะฟังเรา แล้วพอเราป้อนคำสั่งให้มันเสร็จเนี่ย มันก็จะปิดของมันเอง ก็แล้วแต่เราจะชอบวันไหนแต่ผมชอบกดค้าง ก็ผมก็ใช้อันนี้